สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ หกสิบสอง ของ ที ที เอ ซาวด์ Consultant นะฮะ ผมโต ติงต๊องเป็นคนทำเช่นเคยนะครับ ในวิดีโอบล็อกตอนที่ หกสิบสอง นี้นะครับ เราก็จะมาตอบคำถามนะครับของมนุษย์สาย broadcast นะครับ ซึ่งปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับสาย broadcast กันอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือเกิดมาตั้งนานนั่นแหละ แล้วเขาก็พยายามที่จะหาสูตรลงตัวกันให้ได้นะครับ แล้วก็มันก็ลามมาถึงฝั่ง พี เอ ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือไอเนี่ยครับ ไมค์ติดเสื้อครับ คำว่าไมค์ติดเสื้อเนี่ยครับหรือเขาเรียกว่า lavalier หรือเรียกว่า lapel หรือไมค์คลิปนะครับหรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามทีนะครับมันจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นหลักสำหรับงานสาย broadcast ส่วนใหญ่เพราะว่าเห็นผู้ประกาศข่าวแต่ละคนก็ต้องมีไมค์ติดเสื้อใช่ไหมครับพิธีกรเอ่ยอะไรเอ่ยบางทีผู้สื่อข่าวภาคสนามถ้าเกิดเขาไม่ได้ถือมาอย่างนี้เขาก็ใช้ไมค์ติดเสื้อเส้นเดียวเช่นเดียวกันนะครับเหตุผลของมันก็คือว่ามันมีความสะดวกครับมันมีขนาดเล็กเห็นไหมครับถึงแม้ว่ามันจะใหญ่หน่อยอย่างไซส์อย่างที่ผมโชว์เห็นในรูปอย่างพวก Shure ตระกูลหนึ่งแปดจุดๆอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็คือจะหัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเมื่อติดขึ้นเสื้อได้เราสามารถขยับตัวยังไงก็ได้ไมโครโฟนก็หันตามเราไปหมดนะครับยกเว้นแต่เราจะหันหน้าอาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ในตอนนี้นะครับก็มีคนถามมาครับว่าเออคุณโตพอมีสูตรสำเร็จไหมว่าระยะห่างระหว่างไมโครโฟนจากปากเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเราพูดถึงฝั่งของสั่งฝั่งของ broadcast เนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวมากมายนักนะครับเพราะว่า broadcast เองเนี่ยเขาไม่ได้กังวลถึงเรื่อง gain before feedback หรือว่าเรื่องของไมค์หอนเท่าไหร่นักแต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของ พี เอ เนี่ยเขาก็จะแบบ ชิดเท่าไหร่ยิ่งดีนะก็จะชิดขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น broadcast เขาก็จะเออถ้าเกิดว่าตัวผู้หญิงใส่เป็นเดรสเกาะอกมาก็หนีบไว้ที่อกตรงประมาณนี้ก็ได้นะหรือถ้าเกิดแล้วผู้ชายก็คือใส่เนคไทมาหรือใส่สูทมาก็หนีบตรงคอปกเสื้อตรงฝั่งสูทอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะเลยเจอปัญหากันครับว่า สูงต่ำ ห่างกันขนาดไหนจะพอดี เพราะปัญหามาอยู่ตรงนี้ครับว่า สมมุติว่าผมเอาไมโครโฟนชิดตรงคอผมนะครับทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของโทนเสียงใช่ไหมครับตอนนี้โทนเสียงผมเนี่ยน่าจะมีความอู้ลงนะอู้อ้อมอ๋ออ๋ออะไรประมาณนี้เยอะขึ้นนะครับเหตุผลมันเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับ ไมโครโฟนที่เป็นไมโครโฟนติดเสื้อเนี่ยเวลาที่มันรับเสียงนะครับมันไม่เชิงที่จะรับมาจากปากเรานะครับมันเป็นการผสมกันครับระหว่างเสียงที่ออกจากปากกับเสียงที่ออกจากคอนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลื่อนไมโครโฟนขึ้นไปข้างบนเยอะเกินไปเนี่ยเราก็จะไปโดนเสียงที่ออกมาจากคอโดยเฉพาะผู้ชายที่มีลูกกระเดือกนะครับมันจะมีโทนอืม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 อย่างนี้อยู่เยอะนะครับอย่างสมมติผมยกขึ้นไปดูนะครับ อืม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 อ่าอ่าสวัสดีครับอย่างในตอนนี้นะครับผมกำลังทดสอบเสียงของไมโครโฟนติดเสื้อที่อยู่ชิดกับคอของผมอยู่นะครับเอฟเฟกต์ไอ้อึมอึมตรงนี้เนี่ยครับมันก็จะ มีผลมากเป็นพิเศษสำหรับไมโครโฟนติดเสื้อที่เป็นแบบ unidirectional นะครับก็คือประเภทที่เป็น cardioid super cardioid หรือแม้กระทั่ง hyper cardioid ซึ่งเราไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่นะครับ เป็นปัญหาที่ใหญ่มากครับแต่ถ้าเกิดว่าเราถอยล่ะครับ ผมถอยลงมาอยู่ที่แนวอกนะสมมติว่าผมเป็นผู้หญิงผมใส่เดรสกันนะครับจะสังเกตเลยครับว่าเสียงของผมเนี่ยมันจะบางลงนะครับแล้วก็มีเสียงความใสมากขึ้นนะครับเสียงจะกระจ่างชัดมากขึ้นจะกรุ้งกริ้งมีรายละเอียดมากขึ้นการสะกดคำมันก็จะเป็นคำมากขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับพอเราถอยห่างออกมาจากเสียงอึมๆที่มาอยู่ในคอเนี่ยดั้งเดิมทีนะครับตรงนี้มันเป็นจุดที่ถ่ายทอดเสียงก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีปากเรา shape เสียงให้มัน project ออกมานึกออกไหมครับถ้าเกิดว่าเราพูดกันตามตรงก็คือว่าเสียงที่ออกจากคอเราเนี่ย มันจะ ค่อยกว่าเสียงที่ออกจากปากนั่นเองทีนี้พอเราถอยลงมานะครับมันก็รับเสียงที่ดังที่สุดเสมอก็จะรับเสียงจากปากออกมามากกว่านั่นเองนะฮะแต่ทีนี้สำหรับฝั่งของ พี เอ เนี่ยเขาก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่อย่างนี้ไม่ได้นะเพราะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ดูดเอาแอมบง ambient อะไรเข้าหมดเสียงลมเสียงเครื่องปรับอากาศเสียงอะไรกว่ามันจะเร่งกลับมาให้ได้ดังได้เท่าเดิมนะครับ ดังนั้นมันต้องขึ้นมาข้างบนสิพี่ต้องขึ้นมาสักประมาณแถวๆนี้นะครับอะไรประมาณนั้นนะฮะ ผมมี guideline มาให้ครับผมทำไมโครโฟนนะครับก่อนที่เราจะหนีไปใช้พวกไมโครโฟนทรง headset แบบ Isomax อย่างที่เห็นกันในปัจจุบันนะครับ ผมก็จะมีวิธีที่ใช้สำหรับสอนทีมงานของผมว่าให้เราทำมืออย่างนี้ครับ อย่างนี้นะฮะแล้วกดนิ้วโป้งลงนะครับให้นิ้วโป้งเราหงิกๆอย่างนี้นะฮะ เชิดไว้ที่คอครับคางเรานะฮะแปะปลายคางไว้ แล้วก็จุดที่นิ้วโป้งเราอยู่คือความสูงโดยรวมที่เราควรจะติดไมค์นะครับอย่างนี้คืออยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะตำแหน่งพอๆใกล้เคียงกันนะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่ gain before feedback ของไมโครโฟนค่อนข้างที่จะดีที่สุดนะครับไม่ใช่จุดที่เป็นเสียงที่ดีที่สุดนะจุดที่ gain before feedback ก็คือมันสามารถที่จะรับเสียงโอเคเราไม่ต้องที่จะเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ใส่ อี คิว หรือแก้ อี คิว เยอะมากนะครับแล้วมันก็หอนยากนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าขึ้นมามากกว่านี้เนี่ยเราจะแก้ อี คิว ยากขึ้นแล้วแต่มันก็ดังขึ้นก็ว่ากันไปแต่ว่า ถึงแม้ว่า พี เอ มันจะออกมาดังฟังชัดดีแต่ฝั่ง โอ บี หรือฝั่งบันทึกเสียงเขาก็คงจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราฝั่ง broadcast ฝั่ง broadcast ที่ตอนนั้นตอนนั้นเราทำมืออย่างนี้ใช่ไหมครับผมให้ยกนิ้วโป้งขึ้นเลยครับ แล้วก็ยกนิ้วก้อยลง นะครับแล้วก็ล็อกไว้อย่างนี้ครับเราจะเจอจุดความสูงที่พอดีในการติดไมค์คือตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมาติดให้ดูนะฮะมันจะขยับไปจากตำแหน่งเดิมประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ volume ที่ได้จะต่างกันเล็กน้อยน่าจะสังเกตเห็นแล้วนะครับแต่ว่าเลยได้ความกระจ่างชัดของเสียงนะครับเราจะได้ เรื่องของลมหายใจจะได้รู้สึกว่ามันจะมี feeling ความเป็นธรรมชาติของเสียงมากขึ้นมันจะเป็นจุดที่ใกล้เคียงกันกับที่เรายืนอยู่ข้างหน้าเรายืนอยู่ต่อหน้าคนพูดนะครับแล้วเราได้ยินเสียงของเขานั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงพวก frequency response ของไมค์ที่เราตัดทิ้งไปนะเราไม่แคร์เรื่องการตอบสนองความถี่ของไมค์นะจุดนี้จะเป็นจุดที่ค่อนข้างโอเคที่สุดนะครับถ้าเกิดว่า เราลองขยับลงมาข้างล่างอีกนะครับสมมุติเราเป็นผู้หญิงใส่เดรส สิ่งที่เราจะเจอตรงนี้นะครับก็คือว่าเห็นไหมมันจะเป็นจุดที่เริ่มใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ มันจะบางลงเรื่อยๆนะครับและเลเวลก็จะตกลงเรื่อยๆนั่นเอง เอฟเฟกต์พวกนี้นะครับไมโครโฟนที่เป็น unidirectional เนี่ยจะเจอปัญหากันมากที่สุดนะครับไมโครโฟน omni จะค่อนข้าง forgiving พอสมควรนั่นก็คือว่ามันก็จะไม่ค่อยแคร์เรื่องไอ้อึมอึมตรงนี้เท่าไหร่นะครับแล้วที่สำคัญก็คือการติดไมโครโฟนนะฮะผมจะแนะนำเลยว่าคุณควรที่จะ ให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเสมอนะครับเนื่องจากอย่างนี้ครับตัวผู้ชายเนี่ยเขาจะมีลูกกระเดือกนะครับแล้วลูกกระเดือกแต่ละคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เสียงต่ำอย่างผมนะอย่างที่ผมอยู่ย่านเบสอย่างเงี้ย ลูกกระเดือกมันใหญ่นะครับพอลูกกระเดือกมันใหญ่เนี่ยโอกาสที่เราจะจับเสียงของคนพูดให้ได้โทนเสียงที่ มันโอเคนะครับมันจะยากกว่าผู้หญิงผู้หญิงไม่มีลูกกระเดือกครับดังนั้นเนี่ยการเปล่งเสียงออกมาจากคอของ ของผู้หญิงเนี่ยมันจะค่อนข้างน้อยกว่าผู้ชาย หรือพูดง่ายๆคือว่าเสียงผู้หญิงมันจะกระจ่างชัดกว่าผู้ชายอยู่แล้วนะครับแต่ในบางครั้งเนี่ยผู้หญิงบางคนที่แบบมีเสียงสูงอย่างพวกโซปราโนหรืออะไรที่เสียงเขาแหลมๆสูงๆนั่นแหละฮะการที่คุณจะใช้หลักการแบบหนึ่งนิ้วอย่างเงี้ยนะครับสมมุติว่าพอดี gain before feedback นะแล้วคุณติดตรงนี้สำหรับผู้หญิงเสียงสูงมากๆเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะแบบมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ resonance เรื่องเกี่ยวกับพวก chest chest voice ของผู้หญิงได้พอสมควร นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราถอยลงมาเนี่ยผู้หญิงที่มีเสียงสูงเนี่ย มันจะลดความแผดของเสียงของเขาได้มากกว่า ที่เราจะเอาขึ้นมาอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นทาง พี เอ เนี่ยเราอาจจะต้องเลือกหน่อยว่าโอเคเราอยากจะให้ gain before feedback มันสูงก็ต้องขยับขึ้นมาทนฟังเสียงแผดๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัด อี คิว ช่วยเอา หรือว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยยังพอมีที่เหลืออยู่อะไรอย่างนี้ยังพอมี gain เหลืออยู่อ่ะเอาลงมาหน่อยก็จะได้ sound ที่เป็นธรรมชาติ โดยที่เราแทบไม่ต้องไปแตะ feedback เฮ้ยไปแตะ อี คิว เลยนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับ episode นี้นะครับเป็นหัวเรื่องง่ายๆนะครับแล้วตอนต่อไป ผมจะมาพูดถึงเรื่องความดังกันครับ